เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดบันทึกของคลิปวิดีโอ TikTok กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวก็ให้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะแล้วก่อนอื่นเลยนะครับผมเราได้กดเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า KMM-h แบบนี้นะผมเราได้พิมพ์ค้นหาตามกันมาเนาะ แล้วพอได้พิมพ์ค้นหาตามกันมาได้แบบนี้แล้วเราจะเจอเป็นเว็บไซต์นี้เลยนะผมก็ให้เรากดเข้ามากันได้ผมกันในเว็บไซต์เนาะ ก็กดเข้ามากันได้เลยแล้วพอได้กดเข้ามากันแล้วในเว็บไซต์ก็จะมีให้ได้กดลงชื่อเข้าใช้งานการสมัครสมาชิกกันแบบนี้ด้วยเนาะแล้วผมใครที่ไม่มีสมาชิกก็ได้กดสมัครกันไปได้เลยนะผมเรากดสมัครกันไปเนาะ แล้วพอได้กดสมัครกันมาแล้วนะผมในหน้าต่างการสมัครเขาก็ได้มีเป็นแบบนี้เลยนะผมกับเราสามารถที่จะมากดสมัครกันได้เนาะก็ได้มีให้เราได้กรอกชื่อกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านอะไรกันไปแบบนี้นะครับผมแล้วก็ติ๊กตรงข้างล่างนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันเนาะและกดสมัครไปนะครับผมตอนนี้ง่ายๆก็ได้เป็นการสมัครได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าใครที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วนะครับผมเราจะลงชื่อเข้าใช้งานเนาะก็ให้เราได้กดลงชื่อใช้งานกันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยแล้วผมเพียงเรากดเข้ามาที่ตรงนี้เนาะที่คำว่าลงชื่อเข้าใช้งาน กดกันไปได้เลยนะครับผม แล้วพอได้กดลงชื่อใช้งานกันมาแล้วหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะผมกับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาทำการ เลือกหมวดหมู่และบริการกันได้เนาะหรือว่าเราลงชื่อใช้งานมากันแล้วเราสมัครสมาชิกกันมาแล้วหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เนาะก็ตามแบบนี้กันไปเลยนะครับผมหรือว่าใครนะผมที่เข้ามาทำการอะไรกันแล้วระหว่างนี้ที่จะเข้ามาทำการเนาะแล้วไม่มียอดเงินในส่วนตัวด้านนี้นะผมเขาต้องใช้เงินมาทำการในส่วนตรงด้านนี้เนาะแต่ใครที่ไม่มียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้เพื่อมาทำการนะผมก็เลยได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าเติมเงินเนาะ พอได้กดเข้ามากันแล้วที่เติมเงินในหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมก็เราสามารถที่จะเข้ามาทำการเติมเงินเพื่อไปใช้การอะไรกันได้เนาะ ใครที่กดเข้ามาในการเติมเงินตรงนี้แล้วนะผมในการเติมเงินเขาจะมี6ช่องทางแบบนี้กับเราสามารถที่จะเลือกเติมเงินกันได้ด้วยเนาะหากใครจะเติมเงินอะไรแล้วสะดวกช่องทางไหนในการเติมเงินเราก็สามารถที่จะเลือกไปได้เลยนะผมใน6ช่องทางการเติมเงินแบบนี้เนาะ ตามนี้ก็ได้เลยหรือว่าใครถ้าผมได้เติมเงินไปได้แล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วนะครับผมก็ได้กดกลับมาที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เรากันได้เลยนะผมเรากดกลับมากันเนาะ กดกลับมาได้เลย แล้วก็พอได้กดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการทำการกันได้เลยนะผมเราก็เลือกกันไปเลยเนาะแพลตฟอร์ม TikTok เราก็เลือกหมวดหมู่นะครับผมหมวดหมู่เพิ่มบันทึกเนาะผมจะได้เป็นบริการแนะนำของ TikTok แล้วผมจะได้เลือกง่ายๆเนาะก็เลือกตามผมมาก็ได้เลยนะผมอันนี้เนาะเลือกหมวดหมู่ผมที่บริการแนะนำของ TikTok ไปแล้วคราวนี้เลือกบริการเนาะบริการก็อยู่ตรงนี้เลยนะผมปั๊มบันทึก TikTok ก็อยู่ตรงนี้เราก็กดไป แล้วพอเลือกหมวดหมู่แล้วบริการไม่ได้แบบนี้แล้วให้เราได้กดกลับมาที่คลิปวิดีโอ TikTok ของเราเนาะเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ แล้วพอได้ลิงก์คลิป TikTok เรากันมาแล้วแล้วให้เราเอาลิงก์มาวางพอวางลิงก์ไปได้แบบนี้แล้วก็ใส่จำนวนที่ต้องการเพิ่มไปได้เลยผมใส่กันไป แล้วก็พอได้ใส่ทางนี้แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้เรากดสั่งซื้อกันไปได้เลยแล้วผมเรากดสั่งซื้อกันไปเนาะ แล้วพอได้สั่งซื้อกันไปแล้วแบบนี้คำสั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้นะครับผมได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วอะไรแบบนี้เนาะทีนี้ง่ายๆก็จะเป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นได้แบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตามแบบนี้กันไปเลยเนาะ หรือว่าใครได้สั่งซื้อกันไปแล้วนะครับผมในระหว่างนี้เราอยากจะดูออเดอร์ว่าเป็นยังไงหลังจากการสั่งซื้อก็ให้เราได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้นะผมที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อเนาะ อ่ะพอเราได้กดเข้ามากันแล้วที่ประวัติการสั่งซื้อนะผมในประวัติการสั่งซื้อเขาก็ได้มีการแจ้งบอกยอดออเดอร์สถานะรายละเอียดออเดอร์อะไรแบบนี้ครับเราสามารถที่จะดูกันได้เนาะอย่างออเดอร์ที่เราได้ทำการไปสักครู่ที่ทางเว็บไซต์เขาก็มีการแจ้งบอกเรามานะผมว่าเราดำเนินการเนาะแล้วก็รอกันไปก่อนได้เลยนะผมสักครู่ไม่ต้องใจร้อนหรือว่ายังไงเลยเนาะก็รอกันไปก่อนได้เลยหรือว่าใครนะผมในระหว่างที่นี้ที่กำลังรออเดอร์กันอยู่แล้วหรือว่าทำการอะไรกันอยู่แล้วในระหว่างนี้แล้วถ้าเกิดสนใจบริการอะไรเป็นการเสริมเพิ่มเติมนะครับผมในส่วนของเว็บไซต์เนาะหรือว่าใครที่กำลังรออเดอร์กันอยู่แล้วแล้วอยากจะดูบริการเป็นการเสริมเพิ่มเติมหรืออยากฆ่าเวลารอก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้ก็ได้ผมจะเข้าบริการเนาะอ่ะพอได้กดเข้ามากันแล้วที่บริการในหน้าต่างบริการก็ได้เป็นแบบนี้เลยนะผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ทำการดูหมวดหมู่บริการอะไรกันได้เนาะหรือว่าใครที่อยากจะเข้ามาทำการอะไรเป็นการฆ่าเวลารอหรือเสริมเพิ่มเติมอะไรยังไงก็สามารถที่จะเข้ามากันได้เลยนะผมในหน้าต่างตรงนี้เนาะเป็นบริการแล้วผมมาเข้ามาเลยเนาะอ่ะเข้ามาแล้วก็จะมีหมวดหมู่บริการอะไรให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ดูเลื่อนดูกันได้แบบนี้หรือว่าจะทำการกันได้ผมจะเรากดคลิกดูกันเนาะอ่ะใครที่สนใจบริการไหนหรือว่าจะทำการอะไรยังไงในต่างในของเว็บไซต์ผมก็อยากจะดูง่ายๆก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้แบบง่ายๆกันได้เลยผมกับเว็บไซต์ KMM เนาะอ่ะเอ้ยครับผม หรือว่าใครในหน้าที่นี้ที่กำลังใช้การอะไรกันอยู่หรือว่าทำการอะไรต่างๆอยู่ในเว็บไซต์แล้วเกิดมีปัญหาหรือว่ายังไงนะผมในเว็บไซต์เนาะหากว่าใครใช้งานอะไรต่างๆในเว็บไซต์ไปแล้วเกิดมีปัญหาผมสามารถที่จะกดกลับมาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้ผมให้เรากดกลับมากันเนาะพอได้กดกลับมากันแล้วเขาจะมีหัวข้อติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ให้เราได้กดคลิกเข้าไปผมเพื่อมาแจ้งปัญหาได้แบบง่ายๆเนาะเขาจะขึ้นช่องทางในการแจ้งปัญหาให้กับเราสามารถ2ช่องทางนะผมเราก็สามารถที่จะเลือกการแจ้งปัญหาได้ผม2ช่องทางนี้เนาะมีทั้งช่องทางติดต่อ ผ่านทางตัวช่วยเหลือและช่องทางไลน์เราก็เลือกกันไปได้เลยผมสำหรับใครที่เกิดปัญหาหรือว่ายังไงเนาะอ่ะนะผม หรือว่าใครที่ใช้งานไปแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะผมใช้งานไปแล้วก็ราบรื่นดีไม่ได้เกิดปัญหาอะไรยังไงเลยเนาะสำหรับใครที่ใช้งานไปแล้วรู้สึกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์ตามเราดูนะผมเราสามารถที่จะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์ตามเรากันได้ด้วยนะผมแบบง่ายๆเลยเนาะเพียงแค่กดเข้ามาที่ตรงนี้นะผมที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะพอได้กดเข้ามาแล้วที่การแนะนำเพื่อนนะครับผมแล้วเราก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้เนาะไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเรานะผมให้เขาได้เข้ามาในลิงก์ของเว็บไซต์เราเพิ่มในการสมัครแล้วก็ทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์แล้วผม ตรงนี้ง่ายๆก็ได้เป็นการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเราให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะสำหรับใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักก็ให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆที่ตรงนี้กันได้เลยเนาะ หรือว่าใครผมได้ใช้งานในเว็บไซต์อยู่แล้วตอนนี้ทำงานผ่านมือถือนะผมมีใครที่ใช้งานผ่านมือถือเนาะผมจะแนะนำอะไรง่ายๆด้วยนะผมว่าตอนนี้ทางเว็บไซต์ KMM นะผมมีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันด้วยสำหรับใครที่ใช้งานผ่านมือถือเนาะสามารถที่จะมาดาวน์โหลดติดตั้งหูให้ไปใช้งานกันได้แบบง่ายๆด้วยนะผมกับเว็บไซต์ของ KMM เนาะหากว่าใครที่ต้องใช้งานบ่อยๆหรือว่ายังไงผมสามารถที่สนใจแล้วก็มาดาวน์โหลดติดตั้งเป็นแอปพลิเคชันกันได้ด้วยเนาะอ่ะและก็เพื่อไม่เสียเวลาอะไรนะผมลองกลับมาดูที่ยอดบันทึกของคลิป TikTok เรากันนะผมว่าเป็นยังไงบ้างเนาะยอดอยู่ที่3แล้วผมจะลองหน้าจอดูเนาะว่าขึ้นหรือยังหรือว่ายังไงเนาะอ่ะและนี่เลยนะผมหลังจากที่ทำการสั่งซื้อไปแล้วนั่งรอสักครู่แล้วตอนนี้ยอดบันทึกคลิป TikTok เราได้กำลังดำเนินการเพิ่มขึ้นมาครึ่งนึงแล้วเนาะกำลังดำเนินการเพิ่มขึ้นมานะผมก็รอกันไปก่อนแบบนี้ให้สักครู่นะผมแป๊บเดียวไม่ต้องไปใจร้อนอะไรยังไงเนาะอ่ะก็รอกันไปก่อนสักครู่เลยนะผมเดี๋ยวเขาก็ดำเนินการให้เราเนาะอย่างผมก็ดำเนินการเพิ่มขึ้นมาครึ่งนึงแล้วผมก็รอกันไปก่อนสักพักนึงนะผมไม่ต้องใจร้อนเนาะอ่ะก็ตามแบบนี้กันไปเลยผมสำหรับขั้นตอนในการทำเนาะใครสนใจเดี๋ยวเข้ามาทำการก็ให้เข้ามาทำการตามผมก็ได้แบบง่ายๆเลยเนาะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เว็บไซต์มาให้สำหรับใครที่สนใจเนาะก็กดเข้ามาลิงก์เว็บไซต์แล้วก็มาทำการกันได้เลยเนาะหากว่าใครเข้ามาทำการกันแล้วเราเข้ามาทำตามกันแล้วนะผมก็ให้เราก่อนสักครู่นะผมไม่ต้องใจร้อนเนาะหรือว่าใครที่เข้ามาทำการกันแล้วเดี๋ยวเข้ามาทำตามกันแล้วแล้วเกิดมีปัญหาหรือว่ายังไงในเว็บไซต์ผมสามารถที่จะแจ้งปัญหาแอดมินได้ตามที่ผมสอนกันไปได้เลยผมหากว่าใครเข้าไปใช้งานแล้วเกิดมีปัญหาหรือว่ายังไงเนาะ อ่ะแล้วก็เป็นตามนี้เลยผมสำหรับคลิปวิดีโอของวันนี้เนาะผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมในคลิปวิดีโอของวันนี้ก็ต้องฝากเอาไปแต่เป็นที่นี้เลยแล้วกันเนาะถ้าผมพูดอะไรผิดไปหรือก็ทำอะไรพลาดกันไปก็ต้องขอโทษกันด้วยผมสำหรับคลิปวิดีโอของวันนี้เนาะหรือจะดูกันไปแล้วก็ไม่ได้เห็นว่าผิดพลาดอะไรแล้วก็ให้อภัยกันได้ก็ต้องขอบคุณกันด้วยที่รับชมเนาะก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ต้องขอบคุณกันด้วยที่รับชมก็ขอบคุณครับ